มุมของเราค่ะ
อยากพูดอะไรในมุมของเราดีกว่าค่ะ
ได้เลย อาความรู้สึกใน
ฮะ
ความรัก
มุมของเราหลังจากพี่กันก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว
อืม
เอ่อ ก็ถ้าฝั่งของเราก็คือ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เราก็เต็มที่
อา
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็
อืม
เอ่อ เขาเรียกอะไร เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วก็
อืม
เออ <chuckles>
หลังจากได้ฟังเขาให้สัมภาษณ์แล้ว
พูดไม่ออก
เรารู้สึกยังไงบ้างมารี
เออ
ก็โอเค ก็ตามนั้นน่ะ
อืม
อืม
คำว่าที่ว่าเขาบอกว่า ถ้าผิดอยู่ที่เขา ที่เขาสู้ไม่พอ หลายคนสงสัยว่าสู้ไม่พอ คือสู้เรื่องอะไร?
อืม มันก็ คือหนูว่าความรักมันก็เหมือนมันก็ต้องสู้ด้วยกันสองฝ่าย
ค่ะ
แต่ว่า
อา
ปัจจัยรอบตัวของแต่ละคน หรือว่าเงื่อนไขของชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
แล้ว คือมัน มันคงไม่สำคัญหรอกว่าเหตุผลคืออะไร แต่คือสุดท้ายแล้วคือ
อืม
ถ้าคนสองคนมา เหมือน คนใดคนหนึ่งไปต่อไม่ไหว หรือว่าทั้งคู่ไม่พร้อมที่จะแบบสู้ให้สุด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็
อา
จุดจุดอืม
จุด จุด
มันก็คงทำให้ ก็มันก็เป็นไปไม่ได้
อาจุด
เราเห็นความพยายามของเขามากขนาดไหนก่อนหน้านี้
คะ
ความพยายามของเขา
ความพยายามของเขาในการที่จะสู้สู้ไปด้วยกันกับเราอะ
อืม
มัน มันก็มี คือเห็น
อืม
คือจริง
อืม
ๆ มันก็ คือ ถ้าไม่ได้รักกันมากก็คงไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร
อื
อา
แต่ก็คือเชื่อว่ามันก็เป็น
ม
มันก็คือชีวิตแหละ
อา
ก็มีสมหวังมีผิดหวัง
ในในเมื่อคำว่ารักกันมากแล้วอะไรมันคือจุดที่เราไปต่อไม่ได้มันยื้อไม่ไหวแล้วอะคะ
อืม เออ
อืม หนูว่านอกเหนือจากความรักมันก็มีความรู้สึกอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืมที่ผ่านมาเคยเคยทบทวนเรื่องนี้กันบ้างไหมคะหรือว่าพูดคุยถึงกับเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งรอบตัวนอกจากความรักที่เราพูด
ว่า
ก็คุยค่ะ ก็มันก็เป็น คือ มันก็ยาก ยากเหมือนกันน่ะ
อืม
ที่จะแบบ
อืม
จนกว่าจะมาถึงจุดนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อย่างปัญหาหลักคือการไม่เข้าใจกัน
เอ่อ เข้า คือถ้า ถ้าในมุมของหนู หนูมองว่า
อืม
เข้าใจกันนะ แต่ว่ามันก็มี
อืม
มีเหตุผลที่ไม่สามารถยอมกันได้ในบางเรื่อง
อืมมันมันมันเกี่ยวกับปัญหา
เราเราจับมือ เราจับมือกันแล้วใช่ไหมว่า อะ เราจะสู้ด้วยกันหรือจะไม่สู้ต่อไป อะไรอย่างเงี้ย
คือหนูว่ามันก็ มันก็สู้มาตั้งแต่แรก คือก็เต็ม
อืม
อา
ที่มาตั้งแต่แรก
อืม
แต่ว่า ถึงวันหนึ่งมันก็คือแบบ คือยังไงมันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่แบบ คือ เขาเรียกอะไรที่สู้กว่าหรือคน
เออ
อาที่สุด
ที่สามารถสู้
อืม
กว่าได้ด้วย
อืม
ด้วยสถานการณ์ของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ซึ่งมารีสู้กว่า
อืม
อะฮะ
มันก็
<chuckles>
ใช่ไหม
อะฮะ
ใช่ไหม
เออ เออ
ก็
อืม
คือเขาก็เต็มที่แหละเขาเต็มที่ที่สุดของเขา
อืม อืม
อืม
เรารู้สึกเสีย
อืม
เสีย เสียใจมากไหมมารี กับความรักครั้งนี้
ก็อืมแต่ก็โอเคดี
อืม
อืม
ขึ้นแล้วจริง
วันวัน
เรา
เออ
ๆดี
วันวัน
move on แล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้วจริงๆแค่แบบ
เออ
อืมอืม
เหมือนตื่นเต้นแล้วก็
วันนั้นใครเป็นคนตัดสินใจพูดคำว่า
อืม ตัดสินใจเออ เออพอเลิกจบกัน
จบกัน
ไม่รู้ ไม่สำคัญหรอกจริงๆ
อืม
อืม
แต่ก็ก็ยอมรับว่าโอเคมันก็เป็นไปแบบนี้แหละเราก็
มัน
แต่ณแต่ณวัน
ทำใจ
มัน
นี้เรา move on แล้วใช่ไหมคะ
ก็เท่าที่ทำได้
เออ
อืม
มันเกี่ยวกับเรื่องที่แบบมันยื้อแบบจบไม่ไม่จบสักทีเรื่องที่ผ่านมาข่าวต่างๆมันเกิดขึ้นบ่อยๆอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะรักๆเลิกๆอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ก็
สำหรับหนูไม่เกี่ยวคือหนู
อืม
รักคือรัก
อืม
สู้คือสู้
อืม
คือ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายหนูก็รู้ว่าแบบ
อืม
ก็เต็มที่ที่สุดแล้ว
เรื่องบุคคลที่
อืม
สาม เขาบอกไม่มีเกี่ยวข้องแน่นอน คือไม่มีจริง ๆ ใช่ไหมมารี หมายถึงว่าไม่ใช่แค่ว่า เอ่อ นอกใจไปหาคนอื่น
อา
หรือว่าคนรอบข้างด้วยอะไรด้วย เรื่องครอบครัวอะไรด้วย อะไรด้วย
คือแบบถ้ามือที่สามผู้หญิงคนอื่นอะไรคือไม่มีแน่นอนคือมัน
อา
ค่ะ
เราก็เราก็เชื่อเชื่อว่าระหว่างที่คบเราคือแบบ เขาทำตัวดีมาก
อืม
เรื่องนี้แต่คือแค่แบบ
อืม
คือมันจะเรียก มันไม่มีใครผิดหรอกแต่คือ
อา
อืม
แค่คนเราเหมือนโตมาไม่เหมือนกันโตมาไม่เหมือนกันแล้ว
เออ
ความคิดมุมมอง
อืมอืม
ความรับผิดชอบที่ต้องดูแล
อืม เออ
อืม
ก็ไม่เหมือนกัน
เออ
อืมอย่างอย่างครอบครัวล่ะคะหลายคนหลายคนจับจับจับอืมจับ
พื้นฐานครอบครัวต่างกันใช่ไหมมารีจะบอก กำลังจะบอกพื้นฐานครอบครัวเรามาต่างกัน มันก็เลยมุมมองความคิดเลยต่างกัน ทำให้ไปกันจุดนี้ไม่ได้
มันก็ คือมัน คืออย่างที่หนูบอกหนูว่ามันไม่สำคัญว่าเหตุผลคืออะไรแต่แค่แบบว่าสุดท้ายอะ
อืม
ถ้าเรา คือถ้าเราสลับกันน่ะเราต่างคนก็อาจจะเป็นแบบที่เราเป็นอยู่ก็ได้
อืม
คือมันมันก็คือวิธีการเติบโตของแต่ละคนหรือว่ามุมมอง ชีวิตหรือแบบหน้าที่หรือ ความต้องการแบบของแต่ละคนว่าโอเคเป้าหมายในชีวิตณจุดนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงกัน
อืม อืม
ก็เลยทำให้ เหมือนแบบ เอาชนะ แบบทุกอย่างไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมคุยกันยากไหมคะมารีกับกว่าจะตัดสินใจที่จะจบกันตัดสินใจยากไหมคะ
ก็ไม่ยากค่ะก็กะทันหันอยู่ <chuckles> แต่ก็
อ๋อ
ตอนนี้ move on ได้ไปไกลหรือยังครับ?
ก็บางวันก็มันจะดีบางวันก็
อืมเราก็มีกิจกรรมอย่างอื่นทำใช่ไหม
ก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆค่ะก็พยายามแบบ
อืม อืม
ตั้งใจทำงานแบบหากิจกรรมทำออกกำลัง
อืม
ถือว่ารักครั้งนี้เป็นหนึ่งบทเรียนของเราเลยไหมครับมารี
กาย ก็ คือเราก็มองว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่หรือเป็นบทเรียนที่โหเราแบบต้องแบบ แต่ก็แค่รู้สึกว่ามันอาจจะ คือในส่วนที่เรา เราทุ่มเทบางทีวิธีการทุ่มเทของเรามันอาจจะ มากเกินหรือแบบเร็วเกินหรือ
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักของตัวเองด้วยในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างที่ผ่านมามารีคือคนที่ไปหาครอบครัวกันบ่อยมากเหมือนกันที่บ้านอย่างงี้เป็นยังไงบ้างคะความสัมพันธ์กับเรากับครอบครัวของเขา
ก็ไม่ ก็ไม่ได้เจอหรอก
อืม
อืม
ตอน ตอนนี้คือได้ ไม่ได้คุยกันแล้วใช่ไหมครับกับพี่กัน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย กับกันเองอะไรเงี้ย
กับครอบครัว
มัน มันทำให้เรากลัว
มันมัน มัน มันไม่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักกันเหมือนเหมือนเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ความเป็น ความเป็นเพื่อนยังอยู่
อืม
คือ สำหรับหนูก็ไม่รู้อนาคตอาจจะได้แต่ว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้
มัน
ขอทำใจก่อนนะ
ก็ยังยัง
มันจะทำให้การทำงานมันยากขึ้นไหมครับมารีเพราะเราทำงาน
อืมอืม
อยู่ช่องเดียวกันหลายคนอาจจะโฟกัสว่า
อยู่ช่องเดียวกันด้วยอะไร
เราอยู่ช่องเดียวกัน
อืม
จริงๆก็คิดว่า เขาก็อยู่ใน มันคนละ
อา ๆหมู่
อา คนละคนแล
คนละหมู่
คนละโซนกันก็คิดว่า
อา
อืม
ไม่น่าจะมีปัญหา
ครั้งนี้ถือเป็นความรักที่เราเจ็บที่สุดในชีวิตเลยไหมคะ
อือฮึ อืม
ก็ มันวัดกันไม่ได้หรอก
อืม
มัน
อืม
ผิดหวังกับความรักครั้งนี้ไหมมารีเพราะว่าเขาเราค่อนข้างที่จะ
ทำให้เรากลัว
เออ ทุ่มเทมากหลายคนก็เห็นความทุ่มเทของเรากับความรักครั้งนี้
คาดหวังหรือทุ่มเทมากกับความรักในครั้งนี้
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คาดหวังมากก็ผิดหวังมาก
อืม
ครั้งต่อไปเราจะกลัวไหมคะ กลัวที่จะแบบรักใครสักคนไหมคะ?
ค่ะ
คือเราจบไปได้ ยังยัง
อืม
ยัง ยัง ยังอยากจะคบกับเขาไหม?
ไม่รู้ก็ถ้าณจุดนั้นก็คงต้องเลือกอะเพราะเราก็
อืม
ตอนนั้น ณ ตอน
อืมก็ณจุดนั้นมันก็มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราเลือก
อืม ซึ่งเราแสดงว่ารู้สึกว่าเราไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมา
อืม
ก็ไม่หรอกทุกอย่างมันก็คงแบบมีเหตุผล
อืม
ว่าทำไมถึงเกิดขึ้นหรือแบบ
อา
อืม
ความรักครั้งนี้สอนอะไรเราบ้างครับมารี
ก็สอนให้ อย่ารีบร้อน <laughs> ก็ประมาณนั้นค่ะ
อา
อาแสดงว่าการออกตัวแรงตอนแรกๆก็มีผลกับความรักเหมือนกัน
อืมอะไร
คือสำหรับหนู คำว่าออกตัวแรงหมายถึงกับสื่อหรือกับอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหนูไม่นะคือหนูรู้สึกว่า
หมายถึงว่า ภาพที่
อืมๆ
คือรักจะแสดงออกยังไงคือหนูไม่ได้เก็บมุมมองของคนอื่นมาคิด
ค่ะ
เท่ากับความรู้สึกที่มี
อืม
อา
แต่บางทีถ้าเกิดเราแบบ
อืม
คือหมายถึงว่าหนูหมายถึงว่าเร็วในแง่ของแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อาอาที่ห่างที่ผ่านมาคนก็โจมตีกันหนักเหมือนกันนะคะมารี พอข่าวออกมา เป็นยังไงบ้างความสำหรับเรารู้สึกยังไง
หนูไม่รู้จะพูดยังไงอะมันเหมือนแบบ
อืม
มันหนูยิ่งพูดเขาก็ยิ่งโดนด่า
อืม อืม
ก็ประมาณนั้น
มัน
เออ
สำหรับสำหรับคุณที่ให้กำลังใจเราอ่ะสำหรับคุณที่
ประมาณนี้
เออ
สำหรับคน
ให้กำลัง
คนที่
ที่ให้กำลัง
ใจเรา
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 ตลอดคอย
ยังไง
support เราตลอด
อืม
แฟนๆเอ่ย
แฟนๆเราแฟนคลับเราที่ให้กำลังใจเราคอย support เราตลอดเลยเห็นเห็นใจเราเห็นอกเห็นใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณที่คอยแบบให้กำลังใจอยู่ข้างๆ
อืม
ก็
อืม
ก็ move on ไปพร้อมๆกันก็
อืม
อืม
ก็ปล่อยวางเรื่องนี้ไปเถอะ
อืม
อืมโอเค
อืม
ถ้าถ้า
เออ
อ่ะปล่อยผ่านเนาะปล่อยผ่าน
พี่กันถ้าพี่กันดูอยู่อยากจะพูดอะไรกับพี่กันไหมครับ
อืม
ไม่พูดดีกว่า
ไม่ดีกว่า
อ่า
เออ
ตอนนี้ปิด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 ใจก่อนเนาะปิดใจเราพักก่อนเนาะ
ปิดใจก่อนปิดใจเลย
อา
เนาะ
อ่าโอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณครับ
โอเคมารีขอบคุณค่ะ มารี